มาแล้วจ้า มาหาชิมเด้อค่ะ นี่มาหาชิมค่ะ อันนี้ไม้ละ 10 บาทเด้อจ้าเด้อ ไม้ละ 10 บาทค่ะ เนี่ย ไม้ละ 10 บาทค่ะ มันมากเลยนะเนี่ยเนาะ เบิ่งนี่เป็นตามันแท้ เอาไม้หนึ่งเด้อ
จ้ะ พอดี 60 เนาะ อันนี้ก็ อันนี้เจ้าจ่ายได้เนาะลูก แม่นบ่ จ่ายเลยเนาะ จ่าย
หนูจ่ายเงินเหรอลูก
หนูจ่ายหรือยัง ลูกยังเลยเนาะ เออ ลูก
เสียไปค่ะ ขาดทุน ไม้ละ 10 บาทค่ะ อันนี้หมักสมุนไพรบ่ หอมแบบ
จ้า ใส่สมุนไพรแล้วใส่พวก
แซ่บๆ ค่ะ อันนี้อยู่ตรงข้ามนี่แล้วค่ะ ตรงแยก เขาเรียกแยกไฟแดงไปอำเภอดอนตาลนี่ค่ะ เนี่ย สามแยกไฟแดงนะคะ ทางบายพาสค่ะ ยามมื้อแลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เจ๊ฟ้าก็ยังมาแวะค่ะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่านะคะ ร้านดีเพิ่นนะ แซ่บๆ ค่ะ นะคะ แซ่บ แซ่บมากเลย อ๋อ อันนี้ก็เฮ็ดเองว่า
จ้า ขายอยู่พรเพชร
อันนี้แพ็คเท่าไหร่คะ
20 ปีแล้ว ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานนะคะ มีไส้กรอกอีสานด้วย อันนี้ก็บาทค่ะ 60 บาทด้วยค่ะเด้อ 60 บาทค่ะ เพิ่นขายอยู่อันพรเพชรนะคะ นี่ นี่ก็จะมีชื่อเพิ่นไว้เลยค่ะ นี่ นัทดา เนื้อแดดเดียว อ่านถืออะ นัทดา
จ้ะ
เนื้อแดดเดียว ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ค่ะ ไส้กรอกเพิ่นค่ะ ไส้กรอกเพิ่นนะคะ บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มานำ บ่ได้ว่าสิได้รีวิวเพิ่นเลยค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ไม้ละ 10 บาทค่ะ มาแวะเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ นะคะ มาแวะเพิ่นได้นะคะ สวัสดีค่ะ พอดีมาอัปเดตร้านเนื้อแดดเดียว เจ้าเก่าสูตรเดิมนะคะ นี่มารีวิวให้ละจ้า รีวิวให้
ขายอยู่พรเพชรนั่นแหละ
เออ ว่าอันไหนปกติขายกลางเว็นนี่ขายพรเพชรบ่พี่
อ๋อ บ่ได้ กลางเว็น เออ ประมาณ 2 โมงครึ่งเลยแหละ
2 โมงครึ่ง
จ้ะ
จะลงตลาด แต่ว่าอันคือยามมื้อแลงจะขายอยู่นี่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ก็แต่แซ่บแท้ว่านี่
จ้า 10 บาทจ้ะ เอ็นเนื้อ
มันบ่ฮะ
มันอยู่เด้อล่ะ
มันเอ็นเนื้อ 10 บาท อีหยังตำ บ่มีตำบ่นะ
บ่
บ่ มีแต่น้ำจิ้มเนาะ
บ่มีไผซอยจ้ะ
โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแดดเดียวเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ เจ้าเก่าสูตรเดิมนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ เย้ มีเบิดทุกอย่างเลยค่ะ มีเบิด เนื้อแขวนไว้ มันเบิดเนาะ หนูเอาอะไรลูก หนูเอาอะไร เอาไก่ กี่ไม้ เอาตูดให้ได้จ้า นี่เอาตูดให้นำจ้า เอาตูดสามไม้ด้วยจ้า ตูดสามไม้นะคะ นี่ขายยามมื้อแลงเด้อจ้าเด้อ